คลัสเตอร์ตลาดบางกะปิพบผู้ติดเชื้อต่อเนื่อง เจ้าหน้าที่เร่งตรวจเชิงรุกคุมการระบาด เจ้าหน้าที่สาธารณสุขเร่งตรวจเชิงรุกคลัสเตอร์ตลาดบางกะปิยังไม่มีกำหนดเปิดให้บริการยังพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง คลัสเตอร์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ที่ตลาดบางกะปิถือเป็นอีกหนึ่งจุดที่น่ากังวลและขณะนี้ยังอยู่ในขั้นวิกฤตโดยล่าสุดสำนักงานเขตบางกะปิเปิดเผยผลสวอปผู้ค้าในตลาดบางกะปิจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า คน ปรากฏว่าพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า มากกว่า สามร้อยหกสิบ คน แบ่งเป็นคนไทย หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คน และแรงงานประเทศเพื่อนบ้าน สองร้อยสามสิบเก้า คน ซึ่งสำนักงานเขตบางกะปิเจ้าหน้าที่สาธารณสุขไปเร่งตรวจหาเชื้อเชิงรุกเพิ่มเติมในตลาดอีก ห้าร้อย คน กำลังรอผลตรวจ ขณะที่ตลาดบางกะปิทั้ง ห้า จุดยังไม่มีการกำหนดเปิดให้บริการ เพราะยังพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นต่อเนื่อง แม้จะติดป้ายปิดจนถึงวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ตาม และยังกั้นเขตว่าเป็นเขตอันตราย มีเพียงร้านขายยาที่เปิดบริการผ่านช่องสี่เหลี่ยมเพื่อป้องกันการติดเชื้อระหว่างลูกค้ากับร้านขายยา อีกทั้งยังพบประชาชนที่เดินทางมาซื้อของที่ตลาด แต่ต้องกลับไปเพราะตลาดปิด จากการสอบถามบอกว่าไม่ได้ติดตามข่าวและไม่คิดว่าตลาดจะปิด จึงต้องไปตลาดใกล้เคียงแทน ข่าววันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาหกนาที ข่าวดังคนจริง